สวัสดีครับเซียนต่อ เฮ็ดจังไหนแน่นี่ เบิ่งแน่เบิ่งแน่
ยาโลอีกก่อนครับเดี๋ยวสิสาธิตให้เบิ่งครับ
เฮ็ดหยังนี่
เผาถ่านครับ
โอ้ลักไฟแช็กมาอีกนี่ เห็นแล้วโจรลักไฟแช็กผีนะครับ ไฟแช็กคนไทยโอ้โทษที่นะครับมื้อนี้ ให้กำลังใจกันเด้อกดไลค์กดแชร์เบิ่งแน่ เฮ็ดหยังนี่ครับ
เผาถ่านครับ
เผาถ่านเฮ็ดหยังครับ
เผาถ่าน เอาไว้ดัง ฟืนดังไฟครับ
ช่วงนี้ก็ ยากหลายเนาะ
แม่นครับโควิด
ก็เลยต้องมาเผาถ่านบ่
แม่นครับ
โอ้ เผาถ่านขายมันบ่นี่
บ่ครับเผาถ่านกินครับ
เผาถ่านกินบ่เอาไปกินแม่นบ่เฮ็ดเฉาก๊วย
แม่นครับ
โอ้ ดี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 
บ่ต้องเปลืองซื้อเฉาก๊วยครับ
แม่นบ่
แม่น
มึงนึงเฮ็ดหยังกันมึงนึงพี่อยู่พี่ ปูนทางหน้าพุ่นนะครับเห็นบ่ครับพี่ต้นไม้นี่ผมซี้เห็นอยู่บ่ครับ ทางพุ่นเขาไป ตัดไม้ไผ่กัน มาต่อเซียนต่อเด้อครับนี่ เป็น ตั้งไฟขาย
ต่อดีเซลครับ
แนะนำช่องแนะนำช่องท่านผู้ชมฟังเนี่ย แนะนำช่องเนี่ยบ่าวฟรีสไตล์ช่องบ่าวฟรีสไตล์
ผมก็อยู่กับช่องบ่าวฟรีสไตล์ครับ
นี่มีหยังแนะนำบ่ครับ
มื้อนี้ก็สิมีแนะนำเผาถ่านนะครับเนาะ
มื้ออื่นมื้อพอมีหยังบ่
มีอยู่ครับ เก็บถ่านครับ
เก็บถ่านบ่
วิธีเก็บถ่านครับ เดี๋ยวสิสอนแบบบ่แตกครับ
นี่
อันนี้
ล่าไปล่าไป
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดซับสไครบ์นั่นด้วยครับ
นี่ บายบายท่านผู้ชมเนี่ย
อย่าลืมนะครับเด้อ